สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับการฝ่าด่านฟิสิกส์กลศาสตร์ด่านที่สามนะครับเรามาดูโจทย์ข้อถัดไปนะครับ โจทย์ข้อถัดไปก็บอกว่า พื้นเอียงเนี่ยมีสัมประสิทธิ์นะครับความเสียดทาน นะครับตั้งแต่จุด A ลงมาพูดง่ายๆตั้งแต่จุด A ลงมาเนี่ยผิวขรุขระ นะครับมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานมิวส่วนที่เหลือเนี่ยตั้งแต่ A ขึ้นไปเนี่ยลื่น ก็มวล M เนี่ยถูกปล่อยจากจุด P นั่นก็หมายว่ามวล M เนี่ยเดิมทำไมครับอยู่นิ่งที่จุด P ถูกปล่อยจากจุด P ให้เคลื่อนที่ลงมาตามพื้นเอียงแล้วก็มันหยุดนิ่ง นะครับที่ตำแหน่ง Q นะครับพื้นเอียงนี้ทำไมครับทำมุมซีต้านะนะกับแนวระดับเขาให้หาว่ามิวตรงนี้มิวเนี่ยตรงบริเวณพื้นขรุขระตั้งแต่ A ลงมาเนี่ยมิวเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ นะครับ โจทย์ข้อนี้เราก็ต้องคิดถึงเรื่องของอะไรงานกับพลังงานนะครับ เรามาดูกันว่า งานกับพลังงานเนี่ยสมการมันเป็นอย่างไรนะครับ มันก็เราปล่อยมวล M ลงมาตรงนี้นะครับก็จะมีอะไรครับมีงานที่เกิดจากอะไรครับแรงโน้มถ่วงนะครับก็คือ เอ็ม จี sin ซีตานะครับคูณกับ ดี หนึ่ง เสร็จแล้วก็พามพามมาถึงตรงนี้ ก็ยังมี เอ็ม จี sin ซีตา คูณกับ ดี สอง นะครับ งานที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงนะครับ มันก็ทำไมครับมันจะเท่ากับอะไรงานต้านที่เกิดจากแรงเสียดทานเพราะบอกว่ามวล M เนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่ง Q พอดีเลย แสดงว่างานที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงนะทั้งหมดเนี่ยจะเท่ากับงานที่เกิดจากแรงเสียดทานซึ่งเป็นแรงต้าน งั้นงานที่เกิดจากแรงเสียดทานจำได้ไหมครับ แรงเสียดทานคือ มิว n นะครับ n คืออะไรครับในกรณีพื้นเอียงก็คือ เอ็ม จี cos theta ดังนั้นงานที่เกิดจากแรงเสียดทานก็คือ เอ็ม จี mu cos theta คูณกับอะไรครับ ดี สอง นะครับเพราะว่ามวล m มาอยู่ที่ ตำแหน่ง Q นะครับจากนั้นก็ ไม่มีอะไรนะครับก็คือ ใช้วิชาทางพีชคณิตนะครับตรงนี้เรารวมกัน นะครับแล้วก็ ย้ายข้างหาค่ามิวมานะครับมิวก็จะได้มาเท่ากับค่านี้ นะครับ เท่ากับค่านี้ปรับรูปให้มันดีหน่อยเพื่อมันให้มันตรงกับคำตอบที่มีอยู่ใน โจทย์ที่มาไซน์ส่วน cos theta ก็คือ tan theta ดังนั้นมิวก็คือเท่ากับค่านี้นะครับงั้นข้อที่ถูกก็คืออะไรครับ ข้อห้านะครับโจทย์ข้อนี้ไม่ยากนะครับ โอเคนะครับ